อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ก็สวัสดีทุกคนนะครับ ผมอยู่กับผม TONG PJ Channel นะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมในเกม Aov โหมด Carano Chess นะครับผม โอ้โห เริ่มเกมมาตัวสี่บาทเลยเหรอ โอเค ยังมีตัวที่เราจะเล่นอยู่นะครับ โอ้โห แย่ว่ะ มีแค่เทลตัวเดียวนะ โอเคครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเป็น combo หก Berserker นะครับ หก Berserk หนึ่ง เทลนะ ที่เพื่อนคอมเมนต์เข้ามาเขาบอกว่าโหดมาก มันจะจริงหรือเปล่านะ แต่ผมว่าถ้าเล่นแค่หก Berserk แล้วก็ หนึ่ง เทล ไม่โหดแน่นอนครับ ผมรับประกันได้ว่า ไม่โหดแน่นอน เพราะว่ามันต้องมีตัวแบก เหมือนผมเคยทำไป Berserk กับ สี่ Foreign นะ อันนั้นน่าเล่นมากครับ แต่วันนี้ผมก็จะมาแปลกๆหน่อย เพราะว่าเพื่อนให้เล่นเทลนะ เดี๋ยวผมก็จะมาลองเล่นดูนะครับ ผมที่ในหัวผมคิดมาตอนนี้คือ หก Berserk หก Berserk เนี่ยมันใช้เจ็ดตัวนะครับ ถึงจะได้หก Berserk เนาะ ก็จะมีแค่ห้าตัว Berserk แล้วก็สอง Machete นะครับ แล้วผมก็จะเป็น อืม มีเขาบอกให้เล่นเทล ผมก็จะเอา เอล ก็เอาคิกซี่มาอีกหนึ่งตัวนะครับ เป็นสองเอล อืม ตัวเมเชเตอร์ผมก็จะใช้เป็นตัวดาซี่ และตัวสุดท้ายผมจะใช้เป็น ลิเลียนาแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันจะได้เป็น เมเชเตอร์ก็จะใช้เป็นดีแลกกับดาซี่ ตัวสุดท้ายก็ ลิเลียนา เพราะว่าลิเลียนามันจะได้เป็น Battle Mage ด้วยนะครับ น่าจะได้สอง Battle Mage นะ น่าจะประมาณนี้นะครับ รวมๆแล้วก็จะเป็น หก Berserk สอง เอล แล้วก็หนึ่งลิเลน่านะครับ เอาอันนี้คือหลักๆนะ แต่มันจะมีอันย่อยๆ คือมันจะเพิ่มมา สาม Mage สอง Battle Mage หนึ่ง Demon หนึ่ง ลิเลียประมาณนี้นะ ที่ผมจะไม่ผิดนะครับ น่าจะประมาณนี้แหละ ในที่ผมคิดมานะ ที่จะเล่น combo นี้นะครับ เพราะว่าถ้าเราสามารถลงเป็น สี่ ฟอเรนได้แต่ผมเคยทำไปแล้วไง อันนี้คือเพื่อนให้เล่นเทลนะ ผมก็จะเล่นเทลดู โอเค เดี๋ยวพูดมาเยอะแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันดีกว่าเนาะ อือหือ โอเค เอมิลี่มาตัวแรกแล้ว ตัวที่สองนี่ เพราะว่าตัวของคิวกอตมาแล้วนะครับ อืม ถ้าผมมีคิกซี่น่าจะดีนะ ช่วงต้นเกมนะครับ แต่ยังไม่มีเลย โอ้โห น่าจะไม่ได้นะครับ มาหลอดโหดอยู่แล้ว แต่ถ้าเราตัดมาหลอดได้ก็จะดีมากนะ โอเค ยังตัดมาหลอดได้อยู่นะครับโอเค ดาซี่สองนะ มาคือโอเค เอมิลี่สองนะครับผม ได้อยู่นะ มาสอง Berserk โอ้โห เด็กหยอกกันอะไรนี่ เสียงดังจัด ไม่ว่าแต่จะทำอะไรนะครับ ถ้ามีการอัดคลิปขึ้นมาเนี่ย ต้องมีเสียงแน่นอน อันนี้ก็ <laughs> ต้องทำใจนะครับ โอ้โห ไอเทม ล็อกชิล สลิสติง อือหือ โอเค ก็ไม่ได้แย่นะครับ แต่ก็แย่แหละ จะขนาดนี้ โอเค ฟอริน ฟอริน โอ้ย เทลมาอีกตัวครับ แต่ต้องการคิกซี่นะผม อืม อาริสว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวอาริสดีกว่า เป็นสาม มา สามนี้น่าจะได้อยู่ ไปดูกันนะครับ
Shall I compare thee to a summer's day?
มา ลองดูนะ ลองเปลี่ยนแหวกแนว โอ้โห สองดาวหมดเลยว่ะ โอ้ ตัดเลือดด้วย มีแต่แทงทั้งนั้นเลย แล้วใครจะตีเข้าวะเนี่ย เออ ฟอเรนแทงตายอยู่เว้ย ยืนก่อน ฟอเรน แทงอีก โอ้โห อดูอิน skill สวยจัด เรียบร้อยครับ ไม่ต้องสืบเลย โห จะรอดพอแล้วเนี่ย อืม มาครับ โอ้โห เขียวได้อยู่ ก็เมื่อกี้มันไม่มีไอเทมที่จะเอาเลยนะ เราก็เลือกหาไอเทมม้าดีกว่านะครับ อย่างเคียวนะ ผมก็ไม่รู้จะทำไง ไอเทมไม่ค่อยดีเลย มา เออร์โร เออร์โรมาแล้ว โอเค สอง Berserker สาม นอร์แมน โอ้ ผมแพ้มากี่รอบแล้ววะเนี่ย โอ้ สมุดเขียว โอ้ สับลูก โอ้โห ไม่ได้สับเลย แทง โอ้ ชนะป่าวะเนี่ย เรียบร้อย ฟินิกซ์สกิลแล้ว โอ้โห เหลือตัวเดียว โอ้โห ตัวไม่ออกเลยนะครับ คือ เริ่มจะยากแล้ว มา คิวกอดมาสองนะ สองดาวแล้ว อืม เอาไงดีวะเนี่ย ตึงจัดเลยนะ โอ้โห สี่ บีดหมดแล้วอะ แต่ละบ้าน สี่บีดหลายบ้านเหมือนกันนะครับ มา โอ้โห โอ้โห ได้โดดอีก โอ้โห แรงเกิน แทงหน่อย โอ้โห ฟอเรนไม่ได้แทงเนี่ย โอ้โห เรียบร้อยครับ เอ้ย เออ เรียบร้อยแล้ว ก็ถือว่าดีนะครับ ยังลบไม่เยอะนะ เรายังตัดได้นิดหน่อย พอให้เราอยู่รอดไปถึงเลทเกมนะครับ บอกเลยว่าต้นเกมอาจจะเล่นยากนะ สำหรับ หก Berserker นะครับ ถ้าใครจะเล่นตามก็ ต้องมีอะไร อย่างตัวแบกช่วงต้นเกมให้ได้ เพราะว่าจะเล่นง่ายขึ้นเลยนะครับ แต่ถ้าผมเหมือนผมตอนเนี้ย คือก็ไม่มีแทบจะตัวแบกเลย ก็มีแค่เทลนะครับ ก็สู้เขาไม่ได้อยู่แล้ว เขาสี่บีดแล้วก็มีเทลด้วย เราก็ต้องสู้เท่าที่สู้ไหวนะ โอ้โห มีฮิวไม่หยุดเว้ย อะไรวะ คือตอนนี้ผมก็ไม่มีตัดเลือดเลยนะ โอ้โห เรียบร้อย เจ็บนะรอบนี้ สิบสอง โอเค จุกจุกไป ไม่ใช่เจ็บธรรมดา จุกเลยทีเดียวเชียว โอ้โห มา ผมจะรีบขึ้นแปดไปก่อนเลยนะครับ ถ้าใครจะเล่นคอมโบนี้ก็ช่วงต้นเกมยอมแพ้ดีกว่านะ แต่ถ้า เล่นแล้วคิดว่าฟอร์เรนหรือไฮยาเตะคุณชนะได้คุณเล่นไปเลย ตาม step คุณไปเลยนะครับ แต่ผมแนะนำให้เล่น roll <laughs> แต่รอบนี้มันเจอตัวสี่บาทนะครับ มันก็เลยเล่น roll ไม่ได้ ผมก็เลยต้อง สู้ต่อไปครับ เพื่อให้อยู่รอด จนถึง late game ให้ได้ late game หก Berserk ก็เหมือนอะไรอะ บีดฟอร์อะ ไม่ไม่ใช่นะ ฟอร์ซับ ฟอร์ซับ คล้ายๆฟอร์ซับเลยครับ แต่แค่เราไม่มี ทั้งสาม combo นั้นไง แต่เราขึ้นเป็นหก Berserk ก็คือตีเร็วนะ น่าจะเร็วกว่าสี่ สี่ Berserk นะครับ น่าจะแรงกว่านะ อือฟอร์เรนก็ไม่สองนะครับ เทลก็ไม่สองนะ อืม มาผมลองเอาไว้มุมดูดิ จะเป็นยังไงวะ ไม่รู้จะเอาไว้ไหน ไม่รู้จะจัดยังไงแล้ว รู้สึกว่ามันไม่ชนะเลย โอ้โห เพิ่งจะจัดใหม่ๆสดๆ กูโดนอีกแล้ว เรียบร้อย เฮ้ย เอมิลี่ ลุก สวย ก่อน จากกันไป ยังสตันไปอยู่ โอ้โห skill พอดีเลย เกินไปพนะ รอบที่สิบเหลือห้าสิบเว้ย มา เรามีโอกาสชนะนะครับ แน่ พูดเป็นเล่นไป มา สมุดเขียว ปึ๊บ โอ้โห ทอย ได้อยู่ มา โอเค โอเมนมาแล้ว ผมจะลงสี่ไปก่อนนะ สี่ Berserk ไปเลย สี่ Berserk สามนอร์แมน ไปดูกันครับ เดี๋ยวจะรีบขึ้นแปดดีกว่า ใกล้จะถึงแล้ว รอบหน้า ตันไปลูก เทล เทลต้องรีบตันนะ โอ้โห เทลมันทรยศว่ะ ถ้าเทลมันจะตันช่วงเมื่อกี้พอดี โอ้โห จบแล้วนะ ช่วงคาเฟ่กำลังจะเดินออกมานะ ตัวยืนเราตายก่อน เหลือ สามสิบเจ็ด นะครับทุกคน จะรอดเปล่าเนี่ย มา แปดแล้ว ปั่นครับผม จังหวะนี้ ว้าว มาสองเว้ย มาดิ อืม หก Berserk ยังไม่ได้นะครับ เดี๋ยวก็ลงลงไปก่อนดีกว่า ยัดม้าเลยครับผม ห้า Berserk ก็เล่นได้นะ <laughs> อืม เดี๋ยว มาครับ เออ ผมลืมเอายัดซับเขียวให้พวกเทลนะ โห เอาเว้ย มาโดดดิลูก ตีไป เออ โดด เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วครับทุกคน เหลืออะไร ยี่สิบแปด รู้สึกเศร้าแล้วตอนนี้ เริ่มจะงานหยาบถึงเราแล้ว เหนื่อยเลยผม จะรอดปะวะเนี่ย มาดู โอ้โห เดี๋ยวอันนี้ต้องรอรอบหน้าแล้วกันวะ ล็อกไว้ก่อน ล็อกเก่ง <laughs> มา สองเอวลงไปก่อนนะครับ ทำอะไรได้ทำไปก่อน เอ้ย สวยอยู่ ได้อยู่ได้อยู่ มาไป ตี โดด เอาว่ะ เอาว่ะ มาดิ ตูม เรียบร้อย โอ้โห ชนะรอบแรกว่ะ เขาลบสิบ เทลสองมา ปั่นกันต่อครับผม โอ้คลิกสิ คนอื่น เออ คนอื่นวะ คนอื่นเขา โอ้โห เหลือเยอะนะ คนแรกเหลือตั้งเจ็ดสิบเลยนะ ส่วนผมจะแตกแล้วเหลือแค่ยี่สิบแปดนะ ถ้าเจอคอมดีๆแล้วแบบ ผมสู้ไม่ได้เลยอย่างเงี้ย คือเรียบร้อยเลยนะ ยี่สิบแปดก็ไม่พอนะครับ มา โอ้โห เคียวอีกแล้วอะ มา เทียวก็ได้ ใส่ไปก่อนนะครับ คือไอเทมตอนนี้คือแย่ แย่สุดๆเลย เพราะว่าผมเห็นบ้านหนึ่งที่มัน เนี่ย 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 บ้านซีเนียลอะ ผมกลัวผมสู้ไม่ได้ไง คือผมไม่มีตัดเลือดนะครับ โอ้โห ดีแลกขอบคุณพระเจ้า ดูดิ มีเคียวสองอันสลิตติง โอ้โห อย่างลาบเลย เฮ้ย ม้ามันไปโผล่ฝั่งนู้นว่ะ มา จัดอย่างนี้ดีกว่า โอ้ อ้าว สแวปม้า โดนตัน โอ้โห โดดพอดี มึงดวงดีเกินไปเปล่า มาเด มาเด เอาเว้ย เอาเว้ย มาดิครับ มาดิครับ มาดิ สิบเจ็ดไปบ้านแรกมึง มึงลงมาด้วย มึงอยากอยู่สูงมาเนี่ย ไม่หนาวเหรอ เดี๋ยวดีแลกผมมา ผมจะเอาดีแลกลงก่อนเลยนะครับ โอ้โห สมุดเขียวได้เลยพระเจ้า มา มาฟูลเซตเฉย แต่ดาวเดียวนะครับ อันนี้โอเมนนี่วะ เอมิลี่น่าจะไม่รุ่งแล้วนะ มา เซลฟิล่าไปไหนมา โอ้ มาไอ้เหี้ย มา ล็อกล็อก อืม โอเค ตอนนี้ผมกระเด้งขึ้นมาแล้วนะ อยู่อันดับห้านะครับ โอหกนะ โอ้โห นี่ไง นี่ไง เจอแล้ว เจอแล้ว ดูครับ ดูมัน ดูดิ ไม่มีตัดเลือด สตันหน่อยเทล โห ไม่เกิน เออ เกิน โกงเกิน ดูดิ เฮ้ย มึงโปรบอนี่ มึงเถื่อนเกิน มึงตึ๊บๆเลยอะ โอ้โห เรียบร้อย เชี่ย แม่งโหดเกิน เฮ้ย เซลฟิล่ามา ได้การแล้วทุกคน รายการแล้วนะ เดี๋ยว นี่ นี่ ฟึบ
I've been waiting for this.
ตึ๊บ
Amuse.
อืม ตึ๊บ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องเปลี่ยนลีเดียเว้ย
See my destiny to the end.
เดี๋ยวไม่เปลี่ยนลิเลียไม่ไม่ได้นะครับ มา เดี๋ยวผมต้องรีบหาม้าสองว่ะ ถ้าม้าสองจะโหดมากเลยนะครับ มา โอ้โห มีตัดเลือดอีกแล้วบ้านเนี้ย ม้าโดด เออ เกือบม้ากู โอ้โห ดูดิ เห็นไหม พอผมไม่มีตัดเลือดแม่งฮิวเรื่อยๆอ่ะ ดูดิ แม่งแป๊บเดียวก็เต็มอ่ะ โกงเกิน เดี๋ยวรู้ว่า เออ โดดมา เออ มาดี ตัดเลือด อ้าว แตกครับผม ไปแล้วสองบ้านเว้ย มา ก็ตอนนี้ก็อยู่ที่หกนะครับ ก็เริ่ม comeback มานิดนึงนะ ตอนนี้ combo ผมหก Berserk สอง มาเชสเตอร์ หนึ่งเดย์ แล้วก็สองเอลนะครับ มาดีแลกเว้ย
Grow up, grow strong.
โอ้โห สวย ชน อ้าว มึงเอาม้ากูไปทำไมวะเนี่ย เออ ดีนะม้ามึงเดินไปหาม้ากู ไอชิบหาย โดดจังหวะนี้ ตูม สวย ตีมัน ตีมัน ตายไป เฮ้ย มีลุ้น มีลุ้นครับทุกคน เพราะว่าหก Berserk เราโกงแล้วตอนเนี้ย คือม้า full set แล้วก็ตีเร็วตีแรงนะครับ ตีกระจายอีก ตีไปทั่วทีปทั่วแดน แก้ว <laughs> วาซาน อื
Only you can prevent glade fires.
ม ไงดีวะเนี่ย อืม ผม ขึ้นเก้าแล้ว โอเค ชนะมารัวๆนะครับผม ขอตัดเลือดได้ไหมอันเนี้ย พอผมไปเจอ อ่า บ้านอะไรนะ บ้านซีเนียล ไอ้เหี้ยแม่งน่ากลัวจัดเลย ผมไม่มีตัดเลือดไง
What is my target?
โอ้บ้านสีเนี่ยไม่ กวนจัดเลย
Crazy, like a fox. Only you can prevent glade fire.
มา ได้แล้ววะ
Only you can prevent glade fires.
หนึ่งวิ ปึ๊บมาเฮ้ยทำไมสามอันสองโอ้โห ไอเทม อือหือ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมต้องจัดใหม่ดีๆแล้วอืมไงดีวะ มา เทลเอาแต่ของตีเร็วปะวะเออ โอ้โหดีแลก มาว่ะ สวยจัดดีแลกสองว่ะเอาเรื่องเว้ย มา เทลตีเร็วๆหน่อย บีดเหรอ บีดเหรอตันสามโดดีครับมาดิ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  บีดก็บีดบีดก็บีดเถอะ บีดก็บีดบีดก็บีด เฮ้ย ตูมโอ้โห มาดิมาดิมาดิมาฟูเซต มาฟูเซตเหรอ โอ้โห ไม่ตายเว้ย มามันลบเยอะกว่าเราอยู่ อืมตัดเลือดไม่มีเลย โอเคสมุดเขียวอีกอันหนึ่งมาเที่ยวเอาไป อืม มาผมขึ้นเก้าเลยนะครับจะได้มีสามเมตร นี่นะเอาลิเลียนาลงนะครับได้สามเมตรนะ ปั๊บหก Berserk สามเมตรสองแมทเทิลเมตร สองมาเจสเตอร์ หนึ่งเดย์แล้วก็หนึ่งลิเลียนะครับ สองเอลด้วยดิเออมาเด้ โหมาดิ บ้านนี้อย่ามาห้าวอย่ามาห้าว โดดไปอีกรอบมาครับ อย่าโดดนะเออมาดิแตกไปบ้านนี้ แตกไปดีติดสี่แล้วไม่ต้องห่วงเพราะว่าเหลือแค่ อ่าห้าบ้านนะครับเลือดนอกนั้นเหลือน้อยมาก ก็มีแต่บ้านแรกเหลือตั้งห้าสิบนะแต่บ้านนี้ยี่สิบสองแตกก่อนเพื่อนเลย ลุ้นครับทุกคน top สี่ โอเค top สี่แล้วมา ผมว่าสู้ยากนะไม่มีตัดเลือดบ้านแรกโอ้โหนอร์แมนด้วยนั่นน่ะ อะไรนะ โห งานยากแล้ว เพราะว่าตอนนี้ผมเหลือสิบสี่ สิบเอ็ด แปด มาเจอบ้านไหนก็ได้ ขอแค่อย่าเจอ บ้านแรก เพราะว่าผมไม่มีตัดเลือดเนี่ย ดูดิ แม่งเถื่อนจัดเลย แต่ถ้าเจอสองบ้านข้างล่างสู้ได้อยู่ ม้ามันเอามาชนกับผมอยู่แล้ว เอาวะ ตูม โอ้โห มาหลอด โอ้โห มาหลอดได้โดดเฉยเลย ตันไป สวย โอ้เทล เออ ม้ากับม้าชนกันว่ะ เอาเรื่องจัดเลย ตึ๊บ โอ้โห ไม่โดนตัน ยังไม่หมดอีกเหรอ ตูบ โดนดีรอบนี้ ไปวัน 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 มา ผมว่าผมน่าจะติดท็อปสองว่ะ แต่ผมคิดว่าผมสู้บ้านแรกไม่ได้แน่นอนนะ เพราะว่าตัดเลือดก็ไม่มี คือนอร์แมนอะ แม่งโหด แต่ไอ้พวกเมื่อกี้ไปหมดแล้ว พวกบีดไปก่อนอีก ม้า โอ้โห ม้าไม่สองว่ะ หาม้าสองนะครับ โอ้ย ผมอยากขายกระดานออกอยู่นะ แต่กลัวมัน โอ้ ยังไงดีวะ ถ้าม้าสองมีโอกาสนะเนี่ย โอเค อย่างนี้แหละครับ ดูดิ เอนเนตสามดาวด้วย โอ้โห ชิปหาย ลิเลียมึงหลับดีเกิน มึงหลับตัวหลักกู โอ้โห แตกไป ไม่ต้องสืบเลย เหลืออย่างเยอะ ไม่มีตัดเลือดด้วย โอ้โห แตกครับ ถือว่าจบเร็วนะ ยังไม่ถึง turn ที่ ยี่สิบห้า เลยนะครับ ยังไม่ได้ของอีกสักชิ้นหนึ่ง ชิ้นหนึ่งว่ะ โอ้ย สิบอกอีสานกับเบาๆได้ผมก็ได้ ชิ้นหนึ่งนะครับ โอ้ย ถูกแล้ว โอเค <laughs> โอ้ นึกว่าจะถึง turn ยี่สิบห้าซะหน่อย เผื่อเรามีลุ้น item อีกชิ้นหนึ่งนะครับ ใน turn ยี่สิบห้า เนาะ โอเค ก็น่าจะประมาณนี้นะครับผม ถ้าใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับผม สำหรับ combo หก Berserker นะครับ ผมว่ามันเป็น combo ที่โหดนะ แต่จังหวะสุดท้ายคือ เมื่อกี้โดนหลับ มันหลับดีเกิน แต่ผมว่านะ ในตัวเนี้ย เราอีกอย่างหนึ่งคือข้อเสียของเราคือไม่มีตัดเลือดนะครับ ถ้ามีตัดเลือดมีโอกาสชนะเลย ก็โอเคนะครับ ก็น่าจะประมาณนี้เนาะ ถ้าเพื่อนๆมี combo แนะนำผมก็คอมเมนต์ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับผม คลิปหน้าผมจะทำ combo อะไรก็ฝากติดตามผมไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนละกันนะครับ ผมเจอกันคลิปหน้าผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ